สวัสดีครับจากร้าน Varith Audio and Access ครับคันที่เห็นเป็น Z4 นะครับประมาณปี 09 นะครับ คันนี้ได้เปลี่ยนจอ Android เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เพิ่มในส่วนของ iDrive ขึ้นมานะครับ แล้วก็กล้องหลัง เป็นขนาดจอ 10.2 นิ้วนะครับ พร้อมเส้นหมุนตามพวงมาลัย โอเค ครับการใช้งานสามารถหมุนจากตัว iDrive ที่อยู่ในเซตของมันได้นะครับ แอปเราสามารถดาวน์โหลดเพิ่มเติมเอามาใช้ อย่างเช่น YouTube Spotify j o o อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ Netflix โอเค คันนี้ดั้งเดิมมาคือระบบตัว Audio มีปัญหานะครับ ตอนนี้เราทำการเพิ่มตัว DSP ว่า DSP ลงไปเป็นของ Step นะครับ ของเดิมคันนี้ถ้าดูจากสเปคไม่ผิดนะครับ เป็นลักษณะ Logic 7 นะครับ แต่คันนี้เป็นรถจดประกอบมานะครับ multifunction เลยไม่สมบูรณ์นะครับ ระบบ Audio ไม่สมบูรณ์ โอเค ดั้งเดิมมาเขาเป็นการผูก จ้ำรวมสายลำโพงมานะครับ คราวนี้เราก็แยกเป็น Channel นะครับ ข้างละ 3 ลำโพงใช้ของเป็น LQ นะครับ แล้วก็ตัว DSP 2 Step แล้วก็ติดตั้ง Subwoofer ไว้ด้านหลังอาจจะมองไม่เห็นนะครับ อยู่ด้านหลังตรงนี้แต่อยู่ในแผงนะครับ โอเค ก็จะบอกว่า เนียนนะครับ มองอยากให้เห็นจริงๆ แต่ตอนนี้มันมืดผมปิดหลังคาไป โอเค คันนี้ เรามาฟังเล่นๆแล้วกัน ฟังเป็น ริงโทนนะครับ เป็น DSP 6 Channel นะครับ เท่ากับในคันนี้มีลำโพงทั้งหมดตอนนี้ที่ใช้งาน 7 ตัวนะครับ โอเค ก็ฝากผลงานไว้นะครับ หลีก่อน เดี๋ยวลง YouTube ไม่ได้ ติดลิขสิทธิ์ โอเคครับ ก็ฝากผลงานไว้ด้วยครับ กับงานซาวในเรื่องของการใส่ DSP ที่ถูกต้องตามสเปคของรถนะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องไฟรั่วแน่นอนนะครับ โอเค ก็ฝากผลงานไว้ด้วยครับ กับร้าน Varith Audio and Access นะครับ อยู่ถนนนวมินทร์เบอร์ติดต่อ 0823434332